การขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพ การเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนตามแนวทางการประเมิน PISA สองพันยี่สิบห้า โรงเรียนสะอาดประชาสรรค์ โรงเรียนสะอาดประชาสรรค์ ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง บ้านสะอาดนาทม ตำบลลำคลอง อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ อยู่ในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเขื่อนลำปาว เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล ปีที่สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษา ปีที่สาม มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สิบห้า คน ทีมขับเคลื่อน PISA สองพันยี่สิบห้า โรงเรียนสะอาดประชาสรรค์ ประกอบด้วย นายสิทธิกรจำปาอ่อน ผู้อำนวยการโรงเรียนสะอาดประชาสรรค์ นางดวงใจภูยางตูม รับผิดชอบด้านวิทยาศาสตร์ นางสาวทัศนียานไกล รับผิดชอบด้านการอ่าน นายอภิชาติภูทองกิ่ง รับผิดชอบด้านคณิตศาสตร์ การดำเนินงาน PISA สองพันยี่สิบห้า ตามสมรรถนะทั้งสามด้าน ดังนี้ มีการจัดทำคำสั่งคณะกรรมการดำเนินงาน มีการประชุมคณะกรรมการเพื่อวางแผนการดำเนินงาน ครูผู้รับผิดชอบแต่ละด้าน เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพครูผู้สอน ในการจัดการเรียนรู้ในการส่งเสริมสมรรถนะและความฉลาดรู้ของผู้เรียน ตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติหรือ PISA ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจัดขึ้น ดำเนินกิจกรรม PISA เข้าสู่ห้องเรียน ให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม PISA ในวันพฤหัสบดีในคาบชุมนุมของทุกสัปดาห์ ประกอบไปด้วยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน สี่สิบเอ็ด คน แบ่งกิจกรรมออกเป็นสองรูปแบบ คือ Computer Based ใช้คอมพิวเตอร์เป็นฐาน และแบบ Paper Based คือใช้แบบฝึกหัดในรูปแบบของข้อสอบ นักเรียนที่เข้าร่วมการทดสอบ PISA ผ่านระบบออนไลน์ PISA Style และ PISA สสวท เป็นประจำทุกๆเดือน มีสถิติการเข้าใช้งานดังนี้ เดือนพฤษภาคม มีการเข้าใช้งานระบบร้อยละ เก้าสิบห้าจุดหนึ่งสอง เดือนมิถุนายน มีการเข้าใช้งานระบบ เก้าสิบจุดสองสี่ เดือนกรกฎาคม มีการเข้าใช้ระบบ หกสิบห้าจุดแปดห้า รวมเฉลี่ย มีการเข้าใช้งานระบบร้อยละ แปดสิบสามจุดเจ็ดสี่ ของนักเรียนทั้งหมด สถิติการเข้าใช้งาน PISA สสวท เดือนมิถุนายน มีนักเรียนเข้าใช้งานระบบร้อยละ หกสิบแปดจุดสองเก้า เดือนกรกฎาคม มีการเข้าใช้งานระบบ หกสิบสามจุดสี่หนึ่ง เดือนสิงหาคม มีการเข้าใช้งานระบบร้อยละ หกสิบแปดจุดสองเก้า เดือนกันยายน มีการเข้าใช้งานระบบ หกสิบสามจุดสี่หนึ่ง รวมเฉลี่ย มีการเข้าใช้งานระบบร้อยละ หกสิบห้ ห้าจุดแปดห้า ในส่วนของการทดสอบโดยใช้ Paper Base ครูในแต่ละด้านนำแบบฝึกหัดชุดข้อสอบไปบูรณาการกับเนื้อหาวิชาหลัก ในวิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ โดยใช้ทำกิจกรรมและเลือกนำข้อสอบ ให้นักเรียนฝึกฝนตลอดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการกำกับนิเทศและติดตามการดำเนินงาน โดยมีทีมขับเคลื่อน PISA ของโรงเรียนสะอาดประชาสรรค์ร่วมสะท้อนผลการดำเนินงานเป็นประจำ มีการรายงานการจัดกิจกรรมประจำเดือนกับเขตพื้นที่การศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีการรับการนิเทศ ติดตาม การขับเคลื่อน การจัดการเรียนรู้ การส่งเสริมสมรรถนะและความฉลาดรู้ของผู้เรียน ตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติ หรือ PISA กับคณะศึกษานิเทศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ผลงานในการดำเนินงาน PISA ที่ผ่านมา ตัวแทนโรงเรียนสะอาดประชาสรรค์เข้าร่วมทดสอบประเมินจากโปรแกรมประเมินสมรรถนะนักเรียน โปรแกรมประเมินสมรรถนะนักเรียนมาตรฐานสากล PISA รอบที่สอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นักเรียนโรงเรียนสะอาดประชาสรรค์ได้ลำดับที่สี่ เหรียญทอง ลำดับที่สามสิบสี่ เหรียญเงิน และลำดับที่ หกสิบสอง เหรียญทองแดง